อ้ออ้อ
หมูป่ามาที่นี่
อ้อ
นี่ เนี่ยรูมันนะ
เราจะใส่ตรงไหนเนี่ย
หาทางใส่อยู่ ต้องหาทางอยู่ ด้วย
เหรอ
ไม่รู้ว่าเราหมูป่าหรือเปล่า
หืม
นานแล้วเนี่ย โน่นที่ไหนอันนี้ tree อันนี้ เดน หมูป่านอนที่นี่เดน play
ได้ที่ผ่านได้ที่ไหมผ่าน
อันนี้ play นอนที่นี่ นี่ ไม่ใช่ข้างหน้าเป็น คนทำเอง ไม่ใช่ลง ที่นี่ ที่นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ long time ท่านพูดอะไรภาษาไทย
เวลานาน
เวลานาน
อืม
ที่
นานแล้ว
มัน
มันนานแล้วไงที่รักลอยนะ อันนี้นานแล้วป่ะ
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นานแกว่าไม่ใช่นาน
ประมาณ1 นาที ผมมาที่นี่
หนึ่งอาทิตย์
ไม่มี
อืม
ปึ๊บไม่ใช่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 ตรงมาอันเด ตรงอันเด
ไม่
อะไร
ที่
แก้วครับแก้วครับวันนี้
ใส่คันที่ใส่ก็ใส่นี้นี่
จะใส่ไหมล่ะ
มันใส่บ่ได้เสียเวลาเขาดิ มันใกล้ๆปักหมุดเลยเด้อ ไม่ใช่อยู่ไหนมันว่างๆ นะครับผมเพราะว่าเช็คเบื้องหลังมือนี่มันเพิ่งฝนตกห้อยกับมิตรห้อยกับเกาดุดกินหน่อไม้กับหลาย พื้นที่โอเคอยู่ครับ เอาไว้มื้อหน้าฝนบ่ตกเราสิมา เช็คอีกที แต่หมูมีแท้ครับหมู อาจารย์ฝากไว้ทำนี้ครับผมฝากติดตามนะครับ